กำลังเป็นประเด็นที่หลายคนนะคะให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวของดาราสาวแอลกมลวรรณสุทินเผือกอายุ 34 ปี ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของกรุงศรีวิไลสุทินเผือก นักแสดงชื่อดังและเป็นสสพรรคพลังประชารัฐนะคะที่เป็นคนขับรถและเสียหลักชนกับรถจักรยานยนต์เสียหาย 6 คัน และถลายไปชนกับรถยนต์นะคะอีก 2 คัน ก่อนจะพบว่าตู้หน้าร้านข้าวต้มนะคะรวมทั้งของสดเสียหายทั้งหมดทำเอาหลายคนนะคะก็ตกอกตกใจและพากันพูดถึงเรื่องดังกล่าวเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว โดยเรื่องนะคะเกิดขึ้นเมื่อเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยานะคะได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถชนท้ายรถยนต์กับรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายจำนวนหลายคัน โดยเหตุเกิดจากบริเวณหน้าร้านข้าวต้มโต้รุ่งนะคะริมถนนสาย3 ม9 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีจากการตรวจสอบนะคะพบว่ามีคนมุงดูเหตุการณ์อยู่จำนวนมาก เจ้าหน้าที่ค่ะเกรงจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน จึงต้องการผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป ขณะเดียวกันนะคะพบว่ารถที่เกิดเหตุก็คือรถตู้โตโยต้าอัลพาร์ดสีขาว ซึ่งมีดาราสาวแอลกมลวรรณนะคะอายุ 34 ปี ลูกสาวของกรุงศรีวิไลสสพรรคดัง เป็นคนขับ โดยเสียหลักชนเข้ากับรถจักรยานยนต์นะคะได้รับความเสียหาย 6 คัน และถลายไปชนรถยนต์อีก 2 คัน ขณะที่ตู้ตรงหน้าร้านข้าวต้มกับของสดก็เสียหายทั้งหมดค่ะ ด้านนายสินนะคะเจ้าของร้านข้าวต้มก็ได้เผยว่าขณะกำลังยืนรับออเดอร์นะคะจากลูกค้าที่หน้าร้านก็พบรถตู้หรูสีขาววิ่งมาด้วยความเร็วก่อนเสียหลักพุ่งชนรถจักรยานยนต์และรถยนต์ที่จอดอยู่ริมทางจากนั้นก็กระเด็นมาชนตู้หน้ากระจกของร้านตนโชคดีที่ไม่มีผู้บาดเจ็บเบื้องต้นทางตำรวจนะคะได้บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานพร้อมเชิญดาราสาวที่เป็นคนขับรถตู้หรูไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายแต่ก็ไม่พบว่ามีแอลกอฮอล์ในร่างกายโดยจะมีการดำเนินการทางกฎหมายต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงอยากจะรู้จักว่าเธอเป็นใครมาจากไหนแล้วมีผลงานอะไรมาบ้างซึ่งประวัติของกมลวรรณศรีวิไลนะคะมีชื่อเดิมว่าวันวิสาศรีวิไลมีชื่อเล่นว่าแอลเกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2531 นะคะเป็นบุตรสาวของนักแสดงกรุงศรีวิไลและพันวิภาศรีวิไลด้านการศึกษานะคะเธอจบระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนีระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์เอกการแสดงมหาวิทยาลัยกรุงเทพโดยสาวแอลนะคะได้คลุกคลีอยู่กับวงการแสดงมาตั้งแต่เด็กโดยตามพ่อเข้าไปในกองถ่ายมีผลงานการแสดงเรื่องแรกนะคะตั้งแต่อายุเพียง 6 ขวบจากละครเรื่องความรักสีดำทางช่อง 5 โดยรับบทเป็นลูกของยุรนันท์และก็จินตลาสุขภัทรค่ะ โดยผลงานของสาวแอลนั้นนะคะได้แก่ฝนเหนือฟ้าโลกบันเทิงทองสิบทิวลิปทองมังกรเจ้าพระยาปนลอยฟ้าเป็นต้นโดยเธอได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในผลงานของเธอและเป็นที่จับตามองจากแฟนๆตลอดนะคะเพราะเธอมีใบหน้าที่สวยงามและก็กิ๊กเก๋นั่นเองซึ่งเธอก็ทำงานในวงการบันเทิงมาเรื่อยๆนะคะจนหลายคนมาโฟกัสอีกครั้งนะคะกับข่าวขับรถชนรถจักรยานยนต์ในครั้งนี้ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมเราต้องมาติดตามเรื่องนี้กันให้ดีๆบอกเลยว่าเรื่องใหญ่แน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ